บปั่นป่วนทรมาน ปวดคันนี้ช่างน่า สงสาร หมดเรี่ยวแรงโอ้ยไม่ได้แกล้งรำพัน หัวใจ มันสั่นเหมือนใครมาหันเอาหัวใจ ใจ จะขาดแล้ว
ไม่มินลูก ถ้าร้องช่วยกันก็ได้นะลูก
ใจจะขาดแล้ว ให้เมื่อยปวดร่างกาย ทนไม่ไหวเหมือนมีใคร เขียนต
หายใจเข้าลึกๆลูกเดี๋ยวียายทำคลอดง่ายๆเอ็งไม่ต้องเป็นทุกข์
ละลาละลัง เห็น จะไม่รอดคราวนี้ โอ้ยใคร กันนี่ ปวดกว่านี้มีอีกไหม ใจ จะขาดแล้ว ใจ จะขาดแล้ว กระสายกระสับ
หายใจเข้าลึกๆเทพไทยเทวาดลจิตดลใจเดี๋ยววันนี้คลอดง่าย
ให้ อาว ร กอดหมอนนึกนั่งนอน ภาวนา พอเนื้อนวลแม่นึกถึง แต่เจ้า โอ้ ลูกเรา จะทรมาแม่ ไปใหญ่ ใจ จะขาดแล้ว
หายใจเข้าลึกๆลูกเดี๋ยวยายกล่อมทอง
ใจ จะขาดแล้
ให้แป๊บเดียว
ว
อีหนูเอ้ย
จ้า
เห็นว่าเป็นเลิกงามยามดี สี่โมง